อันเนี้ยที่ถุงอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เราได้สั่งเค้กกล้วยหอม มาในรอบที่ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แต่กลายเป็น Mister Banana ไปแล้ว เป็นนายกล้วยไปแล้วครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ จากที่ไม่ชอบเค้กกล้วย ตอนนี้เราชอบเค้กกล้วยมากเลย แต่ถามว่าอร่อยว้าวขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้อร่อยว้าวขนาดนั้น แต่รู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ย คือเค้กกล้วยที่ตอนนี้ชอบที่สุด ยังไม่เจอแบบที่ทำให้สามารถกินได้เรื่อยๆขนาดนี้ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้แบบหรือบางคนเคยสั่งซื้อมาแล้วนะคะ มันราคาค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับปริมาณ แต่ว่าเข้าใจได้นะคะว่าแบบคนทำอ่าขนมอาจจะรู้ว่าเฮ้ยวัตถุดิบในการทำขนมอะถ้าเกิดวัตถุดิบมันดีๆอย่างเงี้ย มันก็ราคาค่อนข้างที่จะแรง ช้อนแดง แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาลองเค้กกล้วยสองรสชาติใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่ารสชาติใหม่นะคะ มันเนี่ยแค่เปิด bubble อะ กลิ่นกล้วยอะมันก็ออกมาแล้วอะเนี่ยจะบอกว่าจะหาว่าอวย นี่นะคะ เค้กกล้วยหอม banana dark choc น้ำลายกระเด็น ต่อไปนะคะ I love มากเลยอะ I love ชาเขียว I love มัทฉะโปรดเรียกฉันว่านายกล้วยหวีดูสิน่ารักอะเดี๋ยวอันเนี้ยหืมมันจะมีแบบมีความแบบมีครีมชีสนิดหน่อย คือมันก็ไม่ได้รู้สึกถึงครีมชีสขนาดนั้น ครีมชีสนิดหน่อยจริงๆ แล้วก็ตัวชาเขียว อืม ก็โอเคนะ แต่รู้สึกว่าแบบชอบ original มากกว่า อันนี้ชาเขียวจบไป เราจะไปกันต่อที่เค้กกล้วยหอม banana choc นะครับ ว้าวเฮ้ยดูสิ มันติดถุงอะ